One, two, three, four. I want you, I want you, I need you.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เห็นผิงหน้ามาอย่างเงี้ย แบบว่าจะบอกว่าแต่งน้อยมากแล้วก็ง่ายมากด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะแต่งหน้าไป fitness กัน อ่างงสิ ไป fitness แต่งหน้าทำไมวะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ คือแบบว่า คือ
บางทีเราก็แบบไม่กล้าโชว์หน้าสดอะแกคือแบบเราอายอะก็ไม่มีคิ้วอะ
เพียงมาก คือบางทีอ่ะเราอ่ะจะไปที่อื่นต่อ เราก็อยากจะแบบไม่ได้ไปหน้าสดเลย หรือไม่ก็เออก่อนจะไป fitness เราก็ไปแวะทำธุระที่อื่นก่อนอะไรอย่างงี้ถูกไหมคะ ก็แบบหน้าสดไม่ได้ หน้าสดไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดใครโอเค ผิวหน้าดีอะไรเงี้ย ไม่มีสมรภูมิแบบอะไรเงี้ย แบบเจอเยอะอะไรเงี้ย ผ่านสมรภูมิมาเยอะก็ตัดไปก็ได้นะคะ ก็ข้ามไปได้ก็จะเขียนคิ้วปัดแก้มทาแป้งธรรมดาอะไรเงี้ย แต่ของผิงไม่ธรรมดาแน่นอน เป็นคนเยอะแต่รับรองว่าง่ายแล้วก็ไม่หนักหน้า แล้วก็ทดสอบมาแล้วว่าเอาอยู่นะคะ ตามนี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อ๋อ ลืมบอกไปว่าเอาจริงๆแล้วผิงอะไม่ชอบไม่ออกกำลังกายเลย แต่เนื่องจากช่วงนี้อ้วนมาก ต้องเข้า fitness แล้ว เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการแต่งหน้าไป fitness เนี่ยมันง่ายยังไง แล้วมันจะเอาอยู่ไหม จะไม่เยอะเหมือนแกอะไรเงี้ย ดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ เริ่มจากขั้นแรกนะคะ การผิงก็ได้ลงตัวบำรุงไปแล้วนะคะ ก็เราจะมาลงกันแดดกันก่อนเนาะ ไม่ว่าจะไป fitness หรือจะไปที่ไหนก็ตาม ยังไงเราก็ต้องออกแดดอยู่ดี ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นกันแดดของ Clarins คือเวลาไป fitness นะคะ ผิงก็จะไม่แต่งเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไง เราก็จะต้องเหงื่อแตกอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยจะแบบเดี๋ยว makeup ไหลเยอะอะไรเงี้ย ก็แต่งพอให้แบบว่าเราไม่ดูน่าเกลียดเกินไปอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวคนจะตกใจ เอ๊ะ นี่หน้าสดหรือเปล่า นี่หน้าสดมาเดินหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็ต่อไปนะคะ ผิงจะไม่ ผิงจะข้ามขั้นตอนการลงรองพื้นไปเลยนะ เอ่อ ผิงจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์แทน ก็ยังใช้ตัวเดิมนะคะ เพราะว่าตัวนี้แบบว่าเอาอยู่อ่ะ คือตัวอื่นยังไม่ได้ลองด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าเกิดใครอย่างตัวนา Radiant Con เอ่อ Creamy Concealer อะไรเงี้ย แบบมันปกปิดสิวได้ดีไหมอะไรเงี้ย คือความรู้สึกผิงยังไม่เคยลองนะ ถ้าเกิดใครเคยลองเราช่วยมาคอมเมนต์บอกทีนะคะว่ามันเลิศไหมสำหรับการปิดสิวนะคะสำหรับการปกปิดสิวนะคะ ผิงก็จะใช้ตัว Mac Studio Finish เหมือนเดิม เป็น เอ็น ซี ยี่สิบ นะคะ เก็บไปบริเวณรอยสิวที่เรามี พอนะคะ ไม่ต้องลงให้มันทั่วหน้า
ปัญหาสิวเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติของผู้หญิงแบบเคยเป็นป้าแบบคือเป็นสิวเมนแล้วแบบพอรักษาได้สักพักหนึ่งคือจะหายแล้วเมนมาอีกแล้วอะไรเงี้ยคือแบบเซ็งมากอะ อะไรนักหนาก็ไม่รู้อะคือแบบเกิดผลซ้ำๆเป็น circle เลยแบบไม่ดีเลยอะคือเซ็งมากอะคือ ไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ยคือต้องรอเมนหมดใช่ไหมถึงแบบถึงสิวจะหายเนี่ย บ่นเยอะบ่นเยอะแต่งหน้าไปบ่นไปก็ได้ ไม่ใช่อะไรอย่างงี้คือแบบบางทีคนเราก็อยากจะโชว์หน้าสดแบบสดใสบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ยมันทำไม่ได้แกคือหน้าสดเราไม่รอดมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วแบบอิจฉาแบบคนที่เขาแบบหน้าสดก็ยังรอดอะแก เพลียมากอยากได้อิจฉาที่ตามอารมณ์มาก
โอเค ตอนนี้หน้าก็รู้สึกเนียนใสแบบพอกรุบกริบแบบเฮ้ยป้าแกตื่นมาก็อย่างงี้เลยป้าแบบ ป้าไม่ได้โบะอะไรเลยนะแกแบบก็พอมีรอยกรุบกริบอะไรอย่างงี้แหมอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ จริงๆนั่งโบะนานมากใช่ไหม โอเคนะคะ ก็มันก็จะได้ลุคที่แบบ เหมือนแบบไม่ได้ดูปิดมากอะไรอย่างงี้เนาะนี่จะพอมีรอยสมรภูมิที่เราแบบฟันฝ่าหน้าชนมาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับสาวๆหน้าชนเครื่องสำอางมาอย่างแรงมาก หน้าก็เลยเป็นอย่างงี้ <laughs> ไม่ต้องตกใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ เอาเป็นว่าได้ขนาดประมาณนี้นะ แล้วผิงก็จะ ใช้ตัวนี้นะคะ ผิงก็จะใช้ตัว วาย เอส แอล True Shape Class นะคะ เป็นสี หนึ่ง เลย เป็นสีแบบออกส้มๆแซลมอนแซลมอนหน่อย ในการเก็บรอยใต้ตาที่ไม่ค่อยได้รับได้นอน ไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยจริงๆ ต้องจริงนะ ตั้งแต่แบบ ขึ้นม.ปลายปะ เริ่มรู้สึกแบบตัวเองนอนน้อยอะ คือเอาจริงๆ คือนอนดึกไม่ให้นอนน้อย คือนอนก็นอนเยอะอยู่นะ แต่แบบ ถ้าเกิดนอนดึกยังไง นอนนานเท่าไหร่ นอนสิบชั่วโมงไงก็รู้สึกว่าไม่พออยู่ดี คือเทรนเนอร์เขาบอกว่ามันเกิดจากแบบยังไงมันก็ทดแทนกันไม่ได้ถึง ถึงแม้ว่าแบบจะนอนเยอะแล้วก็ตามแต่ยังนอนดึกอยู่ มันก็ไม่ช่วยทำให้ร่างกายดีขึ้นนะคะ มีผลต่อ ความดันโลหิตต่ำ แล้วก็ เป็นอาจจะเป็นลมได้ง่าย เป็นโรค แล้วก็ร่างกายอ่อนแอเพลียอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ตัวนี้ไม่ได้เน้นการปกปิดนะคะ จะเน้นเป็นการทำให้สว่างมากกว่าอย่างเดียว
แล้วผิงก็จะกลับมาใช้ตัว Mac เหมือนเดิมในการ เก็บรอบจมูกนะคะ เพราะว่ารอบจมูกเราต้องการความปกปิดสูงเช่นกัน โอเค พอเราเก็บรอบจมูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้แบบ อย่างนี้เนาะแบบบางคนแบบโอ๊ยตายแล้วค่ะคุณบีคือแบบสมรภูมิน้องเยอะมากจริงๆแบบแค่นี้น้องไม่อยู่เหงื่อแตกก็ไปหมดแล้วป้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอเค ผิงก็เลยจะใช้ตัวนี้นะคะ ติ้งเซซายนะคะ แป้งเซซาย อี เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นสี เอ่อ จำไม่ได้อะ E X E R ไม่รู้ว่ายี่สิบสามเบอร์ขาวสุดนะคะ แต่มันเท่าที่ดูเห็นนะว่ามันก็ไม่ได้ขาวนะแป้งอะคือในกล้องมันดูสว่างเพราะว่าผิงปรับแสงกล้อง แต่ทีนี้คือของจริงมันไม่ได้สว่างขนาดนี้นะคะ มันก็โอเคนะแป้งตอนแรกคิดว่าแป้งสีเข้มไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยซ้ำแต่เบอร์มันต่ำสุดแล้ว แล้วก็กดกดไปนะคะบริเวณที่สมรภูมิน้องน้อยของเรา ให้มันอยู่ติดทนและติดนาน แป้งเซซันตัวนี้มันเป็นแป้งเอ่อผสมผสมรองพื้นอัดแข็ง อืม แต่ถ้าวันไหนผิง แบบ ลงรองพื้นอะไรเงี้ยก็จะไม่ใช้ตัวพับนะ เพราะว่าไม่งั้นก็อย่างที่รู้ๆกันว่ามันจะดูหนาปกเกินไป แต่เอาจริงๆแล้วแป้งแบบบางทีก็เหงื่อแตกกับไปละป้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถือว่าแป้งเซซันเอาอยู่นะคะแบบสำหรับแบบเหงื่อแล้วก็ความมันบนใบหน้าที่แบบอลังชางของผิงได้อะไรเงี้ย ถือว่าเลิศอยู่เลิศอยู่ โอเค เมื่อกี้สังเกตนะคะว่าผิงอะจะลงไปบริเวณแบบตรงนี้ตรงนี้ทุกที่เลยยกเว้นแก้มเนาะ เพราะว่าผิงจะลง cream blush นั่นเอง แล้วก็ผิงจะใช้ตัว cream blush นะคะของ Topshop เป็นสี Flush ตัวนี้นะ สีชมพูแบบพีชพีชสวยมากเลย ใครไปอังกฤษไป Topshop ไปอะไรอย่างนี้นะ ซื้อมาได้ราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีติดทนนานหมด เลิศเลิศ เราก็แตะไปบริเวณหน้าแก้มนะคะ ให้มันดูแบบเฮ้ยแกเลือดฝาดมากเลยอะไรเงี้ยแบบสุขภาพดีได้อีกอะไรเงี้ย จริงๆคือแบบเฟซอะเฟซแบบเฮ้ยแกออกกำลังกายเหงื่อแตกร้อนอะเลยแก้มแดงอย่างเงี้ยแล้วปกติธรรมดาแบบใส่ healthy อะไรอย่างงี้ป่ะ
No.
วันนี้ดูกระเทยมากเลยอะคือพูดจาดูกระเทย คือปกติคือถ้าที่ดูเคยนั่งดูคลิปของตัวเองคือรู้สึกว่าแต่ละคลิปของตัวเองจะไม่ค่อยเหมือนเหมือนกันเท่าไหร่จะแบบเดี๋ยวก็ตลกบ้างเดี๋ยวก็แบบจริงจังบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็โอเคนะแบบคืออยากให้ทุกคนสนุกกันอะไรเงี้ย
ก็พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะผิงจะไม่เซตด้วยแป้งฝุ่นเมื่อกี้นะ เอ้ยแป้งอัดแข็งเมื่อกี้นะ ผิงก็จะเซตด้วยเอ่อ brush on แบบฝุ่นไปเลย ก็จะเริ่มด้วยตัวนี้นะคะ เป็นตัว Colourpop นะคะ สี Jelly Fish เป็นสี เออเป็นรุ่น Super Shock Cheek นะคะ อืม สีสวยมากเลย เอามาปัดตรงหน้าแก้มให้ดูแบบ ชูบุอะไรเงี้ยแบบ ตัวแก้มฝาดด้วยฝาแค่ปัดตรงหน้าแก้มพอนะ กดกดลงไปจะได้อยู่นานๆ ก็เลื่อนมาตรงจมูกนิดนึง หน้าผากนิดหน่อยดูแบบ ออกกำลังกายเหงื่อแตกร้อนเผามาก แล้วก็หลังจากแก้มแดงแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาแก้มส้มกันดีกว่า ดูแบบจะได้ดูธรรมชาติยิ่งขึ้นนะ ผิงจะใช้ตัวของ Skin Food นะคะ เอ่อ สี Apricot นะ ตัวนี้ก็ใช้มานานมากแล้วอะ ใช้มาตั้งแต่มมสี่แล้วมั้ง ตอนนี้อยู่มหาลัย แล้วอะ มันก็จะออกส้มๆนะคะ ลีนๆหน่อยๆพอได้ผิวหน้าได้แก้ม แล้วก็เราจะมาทำตากันดีกว่า ตานะคะ ตานะคะ ผิงก็จะใช้ตัวสีเมื่อกี้เลยที่เป็นสีแก้ม Jelly Fish เลยนะ ตัวนี้นะคะ ก็จะใช้ทาไปที่บริเวณนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะ บริเวณตา
เพราะสีนางแบบ พริกมันดีมากอะ เราก็จะได้แบบนี้นะอืม
ใช้ เอ็น วาย ตัว bronzer จาก เอ็น วาย ซี นะคะ ตัวนี้นะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเหลือเกิน ใช้ดีใช้นานใช้ทนแล้วก็ถูกมากด้วย หาซื้อได้ทุกที่ แม้กระทั่งใน จุดกำเนิดก็คืออเมริกานะ อืม ดีดี
Okay, okay.
ทาทับไปบริเวณไอสีส้มเมื่อกี้นะคะ สีแดง เมื่อกี้ ไอสี Jelly Fish คือมันแบบสีเป็นแดงอมส้มอ่ะ อืม ก็ทาลงไป ก็มันก็เดี๋ยวขอเติมสีเป็นรีฟิตนิดนึงนะ รู้สึกแบบโดนสีน้ำตาลกลบหมดอ่ะ
ให้มันดูแบบกลืนๆกันไปนะคะ ก็ได้ประมาณนี้อะไรอย่างนี้
ไม่จบเพียงเท่านั้นนี่คือไป fitness แล้วก็จะใช้ตัว KATE นะคะ เป็น อายไลเนอร์นะคะ แล้วก็จะใช้ตัว KATE นะคะ เป็นอายไลเนอร์ นี่นะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาล ให้มันดู soft แล้วก็ดูไม่ไม่คมไม่หนักอะไรเงี้ยเกินไป
เวลาเขียนนะคะผิงจะเขียนตก ให้เป็นตามรูปตาของเราแต่เน้นมากขึ้น อะไรประมาณนี้ อืมก็จะดูแบบ ใกล้ มาเหรอ
แล้วก็เขียนอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันนะคะฮัลโหลหน้ามาแล้วป้าอะไรเงี้ยหน้าเริ่มเต็มแล้วไหม พอก่อนดีกว่า ก็เราจะไม่ดัดขนตาปัดขนตาอย่างที่เราเคยทำกันนะคะ เพราะว่ามันจะดูเลอะเยอะไป แล้วเวลาที่เหงื่อแตกเนี่ยกระพริบตาเนี่ย มาสคาร่าเนี่ยมันไม่กันเหงื่อใช่ไหม มันกันเหงื่อกันน้ำมันอะไรเงี้ย มันก็จะแบบเลอะได้เป็นรอยได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะกรีดอายไลเนอร์อย่างเดียวนะ แล้วก็เอ่อจะอยากให้ข้างตาล่างมันเชื่อมกันหน่อย ผิงก็จะใช้ตัว ของ KATE นะคะ จะเป็น ตัว Designing brow N นะคะ จะเป็นเขียนคิ้วสี อี เอ็กซ์ สี่ เป็นสีอ่อน สุดนะคะ ก็มันจะมีสามตัวอย่างนี้ใช่ไหม ยูเราใช้สีเข้มเลยนะคะ ด้านเล็ก
เขียนคิ้วชิดคนขนตาลากมา ก็ได้ประมาณนี้ตาดูเต็มขึ้นเนาะแต่ถ้าอยากแบบใสๆแบบพิมพ์ทาอะไรเงี้ยก็พอไว้แค่ไม่กี่พอนะ หลายคนอาจจะถามนะคะว่า เฮ้ยพี่แบบคือแบบเขียนใต้ตามันจะไม่เลอะหรอคะอะไรเงี้ยคือแบบมันอาจจะเลอะอะไรเงี้ยแล้วแต่อายไลเนอร์ของแต่ละคนใช่ไหมคือพี่ก็เลยป้องกันการเลอะด้วยการให้มันดูเลอะไว้ก่อนก็คือเขียนให้มันแบบ แบบเอ้ยเยิ้มมาหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าแบบสวยงามใช่ไหมแบบ แกฉันอะตาเลอะแต่ว่าก็ยังสวยได้อยู่นะ
แต่งตาเสร็จแล้วก็มาขั้นตอนเขียนคิ้วเอาจริงๆบางคนถ้าเกิดไม่ซีเรียสอะไรอย่างงี้นะ แบบคืออันนี้คือจะไปที่อื่นก่อนด้วยถูกไหมแบบไปทำธุระก่อนแล้วค่อยมา fitness คือเวลาเล่นเสร็จปุ๊บโดนเหงื่ออะไรเงี้ยมันจะลีนแล้วแบบสีมันจางพอดี มันจะดูแบบไม่น่าเกลียดหน้าซีดเกินไปอะไรเงี้ย อืม ก็เลยต้องก็ไม่ถึงกับแต่งเข้มนะ แต่แบบก็พอใช้ได้อะไรเงี้ย ให้ตามีสีแก้มมีสีบ้าง ให้หน้าเนียนนิดนึง แล้วก็แบบ คิ้วก็สำคัญ ควรมี ควรมี <laughs> มันควรมีนะจ๊ะ สาวๆไม่มีคิ้ว แต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสแบบ เออ ไม่แต่งหน้าไปก็ได้เลยอะไรเงี้ย แต่คือเราติดไง ไม่ได้จริงๆ เป็นนีไม่มีคิ้ว ไม่มีความสุขเลย อันนี้นะคะ ผิงก็จะเขียนคิ้วแบบ ตรงๆ
คิ้วไม่ต้องเขียนให้เข้มนะคะแต่แบบเขียนให้มันแน่นอะไรเงี้ยอยู่ติดทนนานนะ อืม เพราะยังไงเวลาโดนเหงื่อมันอาจจะจางไปบ้างเพราะว่าแบบโดนน้ำที่จริงมันความจริงๆมันจางเพราะเราเอามือไปปัดเองมากกว่านะเท่าที่สังเกตถ้าเกิดไม่เอามือไปปัดอะไรเงี้ยก็แบบมันก็ไม่จางอ่ะ มันก็อยู่ อ๋อลืมบอกไปว่าที่เขียนคิ้วของ ของหายไปละอาชีนะคะที่เป็นแบบ ของ Soap and Glory นะคะเป็น eyebrow pencil มันคอสลักนั่นแหละแต่รู้สึกว่าถ้าตัวนี้หมดก็จะไปลองคอสลักนะเพราะว่าคอสลักถูกกว่าเยอะเลย นี่ใช้ตั้งแต่อยู่อังกฤษแล้วก็เลย อ่าโอเคใช้ใช้ไป อยากลองแบบ เป็นเล็กก็เลยลองดู ปรากฏว่าติดใจ รู้สึกแบบคิ้วชินจังไปไหม โอเคโอเค ชินจัง
ลดคิ้วลงนิดนึง ให้มันดูแบบโอเคไม่แบบอะไรมากไป นะจ๊ะเสร็จเสร็จเสร็จด้วยฝุ่นตัว KATE เหมือนเดิมแต่ใช้สีกลางนะคะในการเซตคิ้ว เพราะว่าถ้าเกิดตัวดินสออย่างเดียวอาจจะหลุดได้ เราจะใช้สีอ่อนสุดนะคะในการไล่จมูก ไป fitness ขอมีดังนิดนึง ฉาไม่ไหวแล้ว ผิงจะใช้ตัว Colourpop นะคะ Colourpop สี Brunch สี Brunch เป็นสีแบบ เป็นสีส้มๆ ชมพูชมพู อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคเรามาดูดีกว่าว่าในกระเป๋าเนี่ยผิงพกอะไรไปบ้างตอนไป fitness แบบว่าหลังจากอาบน้ำเสร็จอะไรอย่างงี้นะ ก็อยู่ในกระเป๋านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าผิงพกอะไรไป fitness บ้างนะในกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะก็ ตัวแรกนะคะจะเป็น เอ่อ ไวป์ ของ Biore นะคะมันพกง่ายใส่กระเป๋าไปเบย ชุบ ไปเบยง่ายดีแล้วก็หลังเช็ดหน้าเสร็จแล้วก็ล้างหน้าอะไรเงี้ยด้วยน้ำเปล่าถูกไหม คือจริงๆผิงพก Snail white ไปด้วยแต่ว่า ขี้เกียจไปหยิบ โอเคแล้วก็ผิงก็จะเอาตัวนี้ไปนะคะของ Innisfree เป็น นี่นะเป็นชาเขียวเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เขาเรียกเรียกว่า อะไรนะเซรั่มสามวินั่นเองก็ กำลังทดลองใช้อยู่นะว่าดีไม่ดียังไงเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีรับรองว่า ก็โอเคอยู่นะ อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้นะคะของ Guerisson คืออย่างที่บอกว่า แล้วก็กับไม้พาย ไม้พายเขาด้วยนะ คืออย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยคือผิงรักมากค่ะ ใช้ไม่ได้เลย เป็นมอยเจอไรเซอร์ตัวหนึ่งนะ ก็จะพกตัวคอนซีลเลอร์ไปใช้ด้วยนะคะ สำหรับเติมหน้า แต่ถ้าวันไหนผิงเลิก เอ่อ เลิก fitness ดึกแบบสัก เอ่อ จะสามสี่ทุ่มอะไรเงี้ย ก็จะแค่เขียนคิ้วแล้วก็ออกไปเลยอะไรเงี้ย คือกลับเลยก็ไม่แต่งหน้าอะไรต่อนะ อืม แล้วก็ทูชแคลร์นะคะ เติมนิดนึง แล้วก็แป้ง Cezanne นะคะ แต่เอาจริงๆคือแป้ง Cezanne ผิง ไม่ได้พกอะ ไม่ค่อยได้ใช้พกไปกันเผื่อไว้เฉยๆ เผื่อแบบไปที่อื่นต่ออะไรเงี้ย แล้วก็นี่นะคะ อายไลเนอร์ ติ้ง cream blush ค่ะ แล้วก็ พกลิปสติกไปสองสีของ Colourpop นะคะ จะเป็นสี Brunch ที่ผิงทาอยู่เมื่อกี้ แล้วก็เอ่อสี Cupid เป็น Hyper Gloss นะคะ เป็นรุ่น Hyper Gloss เอ่อ จริงๆมันสีโน้ตป่วยมากเลยแหละ เดี๋ยวทาให้ดูดีกว่า คือแบบเอาไว้แบบเบนรอบนอกอะไรเงี้ย มัน มันโอเค ที่พกไปก็มีอยู่เท่านี้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกสบู่ เอ่อ แชมพูสระผมอะไรเงี้ย ตาม ระเบียบปกติค่ะ แล้วก็ ไปเปลี่ยนชุดที่นู่นอาบน้ำที่นู่นอะไรอย่างนี้นะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันเนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมสวยแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สาวๆก็ไม่ว่าถ้าเกิดไม่ชอบออกกำลังกายยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมทานอาหารที่มีสุขภาพด้วยนะ อย่างที่บอกว่าถ้าอยากผิวดีอย่าลืมกินน้ำมะเขือเทศนะ ถึงรสชาติมันจะแย่แต่แบบ ต้องยอมอ่ะ คือดีกว่าเสียตังค์เป็นหมื่นถูกป่ะอะไรเงี้ย เออโอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย
I swear I'll make it worth it. Can't you forgive me? At least just temporarily.